ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำการทำการบ้านนะครับ โดยที่ผ่านมาเราได้เรียนมาแล้วใน การเขียนโปรแกรมสำหรับ Two-link Planar Robot หรือหุ่นยนต์ที่มี 2 แขนแล้วก็ 2 จอยนะครับ ในคลิปนี้แล้วก็ในการบ้านนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำ Inverse Kinematics ของสำหรับหุ่นยนต์ 3 แกนนะครับ เพื่อให้นักศึกษาได้ลองเอาความรู้ที่ <coughs> ได้เรียนมานะครับ ลองเอามาประยุกต์ใช้เองนะครับ แล้วก็เขียนโปรแกรมเอง โดยที่จะ apply จาก 2 แกนกลายเป็น 3 แกนนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมจะแนะนำเกี่ยวกับในเชิงสมการเชิงเทคนิคที่เกี่ยวข้อง ให้นักเรียนมีสมการที่พร้อม แล้วก็เอาไปสามารถที่จะเอาไปเขียนโปรแกรมเองได้นะครับ แต่ว่า ในคลิปนี้ก็จะไม่พานำทำโปรแกรมให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะอธิบายในส่วนของ สมการที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ 3 แกน แล้วก็แนะนำกับหุ่นยนต์ 3 แกน หรือเรียกว่า Three-link Planar Robot ให้ดูนะครับ <coughs> อันนี้จะเห็นว่าหน้าตาคล้ายๆกับหุ่นยนต์ 2 แกนเพียงแต่เราเพิ่มแกนมาอีก 1 แกนแค่นั้นเองนะครับ หุ่นยนต์นี้ก็จะมีจอยที่เคลื่อนที่หมุนได้ 3 จอยนะครับ ก็คือ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ 3 จอยตรงนี้ แล้วก็ซึ่งหุ่นยนต์นี้ก็จะเรียกว่าหุ่นยนต์ 3 degree of freedom นะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะหมุนได้ 3 แกนนะครับ ลองมาดูตัวแปรที่เกี่ยวข้องกันนะครับ ในตัวแปรของเดิมเนี่ย theta กับ phi ซึ่งเป็นมุมของจอยที่ 1 กับจอยที่2เนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่เราเพิ่มมุมการหมุนของจอยที่ 3 นะครับ ก็คือตัวแปร rho นะครับ ตัวนี้ออกเสียงว่า rho นะครับรอเรือนะครับ rho แล้วก็ เนื่องจากว่าหุ่นยนต์มี 3 แกน เพราะฉะนั้นเราจะสามารถควบคุม การเคลื่อนที่ได้ 3 อย่างนะครับ แต่ว่าในเมื่อมันเป็น planar จะเห็นว่าปลายแขนเนี่ยมันไม่มีทาง ขยับในแกน Z ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะเลือกมุมที่ปลายแขนจะอยู่ได้ ซึ่งมุมตัวนี้เราจะนิยามเป็นมุมที่ปลายแขนทำกับ แกน x นะครับ เราเรียกมุมนี้ว่าอัลฟา เพราะฉะนั้น ตัว ปลายแขนเนี่ยก็จะบอกด้วยพารามิเตอร์ 3 ตัวได้แก่ x y alpha นะครับ ซึ่งเราจะเรียกอันนี้ว่าเป็น Cartesian coordinate นะครับ หรือว่าเป็น พิกัดของปลายแขน ส่วนมุมซึ่งเป็น joint coordinate เป็นมุมของ joint ทั้ง 3 ก็คือ theta phi แล้วก็ rho นะครับ เป็น 3 มุม เพราะฉะนั้น forward kinematic เนี่ยก็เลยนิยามว่าถ้าเราให้มุม 3 มุมนะมุมของจอยทั้ง 3 มุม แล้วเราก็จะหา x y แล้วก็ alpha นะครับ ส่วน inverse kinematic ก็จะกลับกันก็คือเราต้องการพิกัดของปลายแขน x y แล้วก็มุมของปลายแขน แล้วก็ให้หามุมของจอยทั้ง 3 อันก็คือ theta phi แล้วก็ rho นะครับ สมการในการหา forward kinematic ก็ คล้ายกันกับ two link planar จะเห็นว่าสมการที่ 1 กับ 2 เนี่ย x 1 y 1 กับ x 2 y 2เนี่ยเหมือนเดิมกับ two link planar เลย เพราะฉะนั้นเราเพิ่มมาอีกลิงก์หนึ่งก็เพียงแต่เพิ่มสมการ x ซึ่งบวกเทอมที่ 3 เข้ามานะครับ ก็คือ L3 แตกแรงโคไซน์เข้าแกน x แล้วมุมตรงนี้เนี่ยก็คือมุมของ theta phi แล้วก็ rho บวกกัน 3 มุมนะครับ เป็นมุมที่ทำกับแกน x ส่วน y ก็เพิ่มเทอมขึ้นมาเทอมหนึ่งเทอมที่ 3 มาก็เป็น L3 sin theta phi rho แล้วก็ ส่วน alpha เนี่ยก็จะ หาคำนวณหาจากมุมทั้ง 3 บวกกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือการคำนวณ forward kinematic นะครับ ซึ่งมี joint coordinate มี Cartesian coordinate แล้วเราก็เขียน MATLAB function เหมือนกันได้นะครับ เราก็เขียนโปรแกรม MATLAB ขึ้นมา ถัดมานะครับก็คือ inverse kinematic นะครับ inverse kinematic ก็จะ ตรงกันข้ามกันจาก Cartesian coordinate ก็จะเขียน joint code หา joint coordinate ออกมาได้นะครับ โดยที่ MATLAB function เนี่ยก็จะรูปฟอร์มเหมือนเดิมเลย ไม่ว่าจะเป็น2 degree of freedom หรือว่า 3 degree of freedom เพราะว่า P กับ Q เนี่ยเรานิยามเป็นเวกเตอร์นะครับ ข้อต่างกันก็คือตอนนี้ P ก็จะเป็นเวกเตอร์3คูณ1 Q ก็จะเป็นเวกเตอร์3คูณ1นะครับ Newton-Raphson method ก็จะ <coughs> ในเมื่อมี 3 ตัวแปร 3 สมการนะครับ เราก็จะเอา 3 สมการนี้มา ใช้ในการ กำหนด f1 f2 f3 นะครับ ซึ่งเราก็จะอันนี้จากสมการที่ 1 2 3 ตามลำดับนะครับ ก็จะได้รูปสมการเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ <coughs> กำหนดจากสมการ Newton-Raphson ตรงนี้เนี่ย Jacobian จากเดิม2คูณ2ก็จะกลายเป็น3คูณ3นะครับ ซึ่ง F1 จะอันนี้ผมลอง diff ให้ดูใน แถวแรกนะครับ diff F1 เทียบ theta ก็จะเห็นว่า เทอมแรกนะครับ F1 diff เทียบ theta สมการเทอมแรกก็จะเป็น L1 diff cos ได้ลบ sin นะครับ ก็จะเป็นลบ L1 sin theta แต่เนื่องจากถ้าเราเขียนเต็มยาวๆเนี่ยมันอาจจะยาวมาก เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้สัญลักษณ์ย่อว่า s theta เนี่ยย่อมาจาก sin theta นะครับ เทอมที่ 2 L2 cos diff cos ได้ลบ sin ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ก็จะได้ L2 cos theta บวก phi นะครับขอโทษทีลบ L2 sin theta บวก phi เพราะนั้นผมก็เขียนลบ L2 sin theta phi theta phi ก็เป็นที่รู้กันเป็นที่เรารู้เองว่า sin มันหมายความว่า sin theta บวก phi แต่เราเขียนแบบนี้เพื่อให้มันสั้น กระชับแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ลบ L3 sin theta 3 phi แล้วก็ rho เช่นเดียวกันเทอมนี้ก็คือ sin theta บวก phi บวกด้วย rho นะครับ ซึ่งเกิดจากการ diff เทอมนี้ ส่วนเทอมสุดท้าย diff x x เป็นค่าคงที่นะครับ ในที่นี้เนี่ย x y theta ไม่ใช่ตัวแปรแล้วกลายเป็นค่าที่เราใส่เข้ามา ก็ถือเป็นค่าคงที่นะครับ ก็จับเท่ากับ0ซะนะครับ ก็จะได้เทอมนี้ออกมานะครับ เทอมที่2จะเห็นว่ามีเหลือแค่ 2 เทอมด้านขวา เพราะว่าพอ diff เทียบ phi เทอมแรกไม่มีตัวแปร phi นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ diff ไปก็จะได้0ก็จะเหลือแค่ 2 เทอมหลังนะครับ ส่วนตัวนี้ diff เทียบ rho ก็จะมีแค่เทอมสุดท้ายที่ปรากฏอยู่เพราะว่า 2 เทอมแรกไม่มี rho นะครับ เป็นแบบนี้เราก็สามารถนักศึกษาก็ไปทำต่อเองในแถวที่ 2 แล้วก็แถวที่ 3 นะครับ โดยการ diff เทียบ F2 แล้วก็ F3 ตามลำดับนะครับ แล้วก็ F ก็จะเป็น F1 F2 F3 ตามสมการนี้เลย แล้วก็ delta x ก็จะได้จากการแก้สมการอันนี้ออกมานะครับ พอรู้จัก Jacobian rule F ก็แก้สมการหา delta x แล้วก็เอาไป ใส่ในโปรแกรมเพื่อที่จะอัปเดตค่า theta ค่า phi แล้วก็ค่า rho ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> สมการที่เราจะใช้ในวิธีนิวตันราฟสันนะครับ นี้มาดูใน MATLAB Grader กันนะครับ ใน MATLAB Grader เนี่ยก็จะมี โจทย์ข้อที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นการให้นักศึกษาเขียน inverse kinematic ของ Three-link Planar นะครับ โดยที่ format ของ inverse kinematic เนี่ยก็จะเหมือนกันกับตอนที่เราทำ two link เลยนะครับ PQ เหมือนกันเพียงแต่เปลี่ยนเป็น3คูณ1นะครับ โดยที่ P คือ x y alpha Q0 คือ initial guess ของ theta phi แล้วก็ rho นะครับ แล้วก็ Q ก็คือ theta phi rho นะครับ โดยที่ค่าคงที่ก็จะมี พารามิเตอร์เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวก็คือความยาวของลิงก์3หรือ L3 นะครับ แล้วก็ให้ใช้ Newton-Raphson ที่จะแก้สมการ absolute error ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง แล้วก็อันนี้คือ test case ให้นะครับว่าถ้ามันปีค่าเป็นเท่านี้ Q0 ให้เป็นเท่านี้ ควรจะได้ Q คำนวณออกมาเป็นเท่านี้นะครับ เพื่อจะได้ลองแก้โปรแกรมได้ ส่วนในโปรแกรมเนี่ยก็จะ เขียนเอาไว้ให้เหลือในส่วนตรงนี้นะครับ ที่จะต้องไปแก้โปรแกรมเองเพื่อที่จะ ใส่โปรแกรมนะครับ ก็ลองเอาโค้ดของ Two-link Planar มาแล้วก็มาลองดัดแปลงดูนะครับอาจจะต้องมีการคำนวณนิดหน่อยนะครับ ซึ่งตรงที่คำนวณเนี่ยตรงนี้ผมแนะนำให้นักศึกษาเขียนออกมาให้แจกแจงออกมาให้ชัดก่อนนะครับ ใช้ปากกาคำนวณออกมาเพื่อที่ จะได้ตรวจสอบได้ง่ายว่าเราคำนวณได้ถูกต้องไหมผิดที่คำนวณหรือผิดที่โปรแกรมนะครับ แล้วก็ <coughs> ในส่วนตรงที่การพลอตกราฟเนี่ยผมก็ได้แก้ให้แล้วอันนี้นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ x y ก็คือ ส่วนของ การพลอตกราฟของ forward kinematic นะครับ แล้วก็ plot link 1นะครับ link 2 แล้วก็ plot link 3 ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องแก้อะไรนะครับนักศึกษาก็แก้แค่ในส่วนนี้แค่นั้นเองนะครับ โอเคก็ ขอแนะนำวิธีการทำการบ้านแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใน การบ้านอันนี้เนี่ยผมก็คาดหวังที่จะให้นักศึกษาได้ ฝึกหัด วิธีการใช้โปรแกรม MATLAB นะครับแล้วก็ได้ฝึกฝน เราเพิ่งผ่านมาได้ 3-4 สัปดาห์นะครับกับการเริ่มหัดใช้โปรแกรม MATLAB ก็อยากให้นักศึกษาได้ใช้เวลาแล้วก็หัดเขียนโปรแกรมให้ได้เก่งขึ้นเรื่อยๆ เพื่อต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเขียนโปรแกรมที่มันมีความยากและมีความซับซ้อนมากขึ้น แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราเบรกกันมาเพื่อมาดูแอปพลิเคชันเนี่ยเพื่อจะได้ให้นักศึกษาเห็นว่าสิ่งที่เราเรียนไปในวิชา Numerical Method เนี่ยพอไปใช้ในแอปพลิเคชันใน ชีวิตจริง หรือว่าในงานจริงๆของเราเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างมาก แล้วก็ได้เห็นการเขียนโปรแกรมที่เอาเข้ามาเพื่อช่วยในการแก้ปัญหานะครับ เพราะฉะนั้น ก็ในคลิปนี้ก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะครับ